เนี่ยบางคนก็ไม่ใช้เรือเขาก็ ลอยไปแบบนี้เลย โอ้ก็ไหลไปเรื่อยๆเลยเหมาะสำหรับวัยรุ่น <laughs> ตุ้ม สะใจเลยตุ้ม ตุ๊บเอ้ยเรามาสู่โซนที่เป็นต้นไม้เยอะๆนะครับเนี่ยเย็นสบายมากเลย โอ้สัมผัส นะครับธรรมชาติสองข้างทางนะครับ ยาวๆไปเลยครับ8 กิโล ชั่วโมงครึ่ง
เอาหนูอยากได้เหรอไม่ต้องบอก
ยังคาใจ <laughs> ป้ายทะเบียนป้ายแดงใช่ไหม
ยังคาใจ ยังคาใจอยู่แหละ
อารมณ์ค้างครับ สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ วันนี้ก็เป็น EP 3 นะครับไปพาเพื่อนๆไปล่องแก่งเรือยางนะครับพี่เขามารับแล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่ออุ๊ดครับ
พี่อุ๊ดจะพาไป ไหนนะ
ไป
ไปขึ้นเรือยาง
ล่องแก่ง ครับล่องแก่งเรือยางครับ
ครับพี่อุ๊ดก็มารับถึงที่พักเลย
ก็จะได้ชมวิวธรรมชาติสายน้ำแม่น้ำเพชรครับ
อ๋อที่เป็นน้ำที่เขาปล่อยออกมาจากเขื่อนแก่งกระจานใช่ไหมมันก็จะไหลลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นทางชัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราก็เอาเรือยางเนี่ย อะไรล่ะ
ลอยตามแม่น้ำลงไป
เดี๋ยวนี้ไปไกลไหมครับพี่ทีนี้
ประมาณ1.5 กิโลครับ
โอเคครับไปลุยกันครับพี่
ถ้าลงเรือครับ
ไปขึ้นรถกันครับพี่ก็จะไปส่งฮะไป ไม่ไกลฮะประมาณกิโลกว่าที่จะไปถึงตรงที่เป็นจุดปล่อยเรือยางนะครับ ไป พาเพื่อนมาเที่ยวครับผ่อนคลายความเครียด ถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะอะไรนะไปรับ
เดี๋ยวผมจะไปรับที่ปลายทางครับ
อ๋อ
ระยะทาง8 กิโลเมตรครับ
มาเดี๋ยวน้องชายคนนี้พาลุยนะครับชื่ออะไรครับน้อง
ผมชื่อฟุกครับเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องฟลุกจะพาลุยเป็นคน
ใช่
ดูแล
ใช่ครับ
ทริปนี้นะฮะ มีหลายที่นะ สนุกสนานกันทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ โอเคใส่เสื้อด้วยไปกระดุมให้เรียบร้อยเอ้ย VIP ไว้วันนี้ <laughs>
โอเคครับ
ไปน้องฟลุกพาลุยวันนี้ ครับลำไหนครับสีใดสีแดงสีเหลือง
สีเหลืองครับ
อ้าวสรุปสีเหลืองนะ <laughs> ไป ล่องแพด้วยกันครับเพื่อนๆสนุกสะใจกันไปเลย ถูกใจเด็กๆถูกใจผู้ใหญ่ด้วย <laughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ Exclusive นะครับ <laughs> เหมาลำไปเลยไม่แพงนะครับ ไป
ไปแล้วนะครับ
โอเค น้ำก็หลากแบบนี้เลยไหลแรงๆนะครับนี่ขนาดคนไปนี่ยังฟิวไปแบบเร็วๆเลย น้ำมันแรงนะ เนี่ยบางคนก็ไม่ใช้เรือเขาก็ ลอยไปแบบนี้เลย <laughs> แต่ต้องใส่เสื้อชูชีพนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับไป ลุยนะฮะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับ น้องฟุกจะเป็นกัปตันเองวันนี้
ใช่
ลุยครับ ไหลละไหลละ <laughs> เราจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ข้างๆก็เป็นร้านอาหารนะครับ เยอะแยะเลย นั่งทานไปด้วย นะครับแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยนะครับ เริ่มแรงขึ้นแล้วครับเริ่มไหลแรงแล้วครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรมากมายก็ ใส่เสื้อชูชีพไปแล้วก็ไหลเลยฮะ โอ้ก็ไหลไปเรื่อยๆเลย <laughs> ระวังตำกันนะครับ <laughs> เนี่ย ตรงนี้ยังไม่ค่อยชันมากใช่ไหมมันจะมีจุดที่ชันกว่านี้ใช่ไหมหรือว่าเลเวลระดับนี้
แบบนี้แหละครับ
อ๋อ นึกว่าจะมีอะไรที่ จะมีจุดที่มันชันกว่านี้ ระวังชนนะครับ
โอ้หมอสำหรับผู้ใหญ่มาเล่นน้ำมาก
<laughs>
ระวัง
ก็ไหลไปเรื่อยๆครับชมวิวทิวทัศน์ เมื่อกี้เราก็ ข้ามมาจากสะพานตรงนี้นะครับ เนี่ยมาจากทางนู้น <laughs> มี
ปีกเล่นไหม
อันนี้ด้วยอ๋อหลายแบบหลายสไตล์ฮะ หลาย activity ให้เพื่อนๆนะครับ ได้สนุก กับการมาเที่ยวที่นี่นะครับ ครับ แจ่มเลยครับ แล้วอย่างนี้คนเขาลอยไปทางนู้นแล้วเวลากลับเขาจะกลับยังไงเนาะ
ฮะ
แล้วเวลาคนเขาลอยเขาอยู่ที่นู่นแล้วเวลาลอยเขากลับยังไง
เรือมาเหมือนเราไง
เหรอ
นั่งรถมาเหมือนเราไง
อ๋อ มีรถขากลับนะ
เขาก็มีรถไปรับ
<laughs> ไหลไปเรื่อยๆเลย
พายมันจะหลุด
ยาวๆเลย ระยะทางประมาณ 8-9 กิโลเมตรนะครับ ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ช้าๆชิวๆเวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าได้ไหม ชั่วโมงครึ่งเลยนะ8 กิโลเนี่ย ไหลไปเรื่อยๆฮะเพื่อน คุ้มนะไม่แพง เด็กๆก็อยากพายก็พายช่วยกันได้นะครับจะได้ไหลเร็วๆ
อย่าทำไม้หลุดมือนะ
<laughs> พายช่วยกัน <laughs> สัมผัส นะครับธรรมชาติสองข้างทางนะครับ มีแม่น้ำนะฮะ ที่แก่งกระจานครับ เย็นสบายมากเลย ฮะบางที่บางรีสอร์ทแล้วก็มีสไลเดอร์ ปึ๊บลงมาอย่างนี้เลยก็แล้วนั่งกินกันเนาะก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ นะ เราก็ไหลไปเรื่อยๆครับ ชิวๆไปนะครับ
ตรงนี้เลยแต่น้ำก็ลึกนะ
ก็สองข้างทางก็เป็นรีสอร์ทถ้าเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็หรือว่าก็เป็น หรือไม่ก็เป็นร้านอาหาร ซ้ายขวาเลย นี่ฮะข้างหน้าก็ เป็นรีสอร์ทใหญ่ๆละ ไหลแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ กลับด้านก่อน กลับด้านจากด้านหลังมาเป็นด้านหน้านะครับ เขามืออาชีพ <laughs> เขาจะรู้ว่าต้องทำยังไงให้เรือมันตรงนะครับ ด้านหน้าก็โอ้มีสไลเดอร์ยักษ์เลยนะ เหมาะสำหรับวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นมาชิลๆกันสนุกสนานนะครับ สไลเดอร์สูงเลย ไปมาเลย ว้าบ ปึ้ม สะใจไปเลย ไป เข้ามาสู่โซนที่เป็นต้นไม้เยอะๆนะครับเนี่ยเย็นสบายมากเลย
เนี่ยน่าบอก
แถวนี้เย็นเนาะ
เออนี่แหละน่า
เอ้ยตรงนี้ ให้เช่า หรือเปล่าเนี่ยรีสอร์ทอะไรเนี่ย
รีสอร์ทมั้งใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้ชิลมากเลยนะ
เออเนี่ย
เนี่ยเล่นน้ำได้เลย <laughs>
มันก็น่ากลัว เปลี่ยว
นี่ฮะ ตัวนี้ก็คนเริ่มน้อยแล้วครับไม่มีก็จะเป็น โซนที่เป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับเยอะๆก็ได้ความเย็นเลย เข้ามาปุ๊บก็เย็นเลยฮะ ครับก็แบ่งโซนชัดเจนนะครับเริ่มตั้งแต่โซนที่เป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็จะ เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำแล้วก็
อ่า
สนุกสนานนะปาร์ตี้กัน มีสไลเดอร์มีอะไรให้
ก็อุ้ยมีปลา
เล่นเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบเงียบๆสไตล์แบบผู้ใหญ่หน่อยนึงนะครับ
พี่ไม่โดน
ครอบครัวก็ได้นะครับมาเล่น
พี่ตัวเล็กเหรอ
นะครับมีรีสอร์ทที่พัก
ปลา
หลายแบบหลายสไตล์หลายโซนตอบโจทย์ นะครับให้กับ
เย็นไหมพี่น้ำเย็นไหม
ลูกค้าเนาะ แต่ละกลุ่มแต่ละวัยกันไป
เนี่ยมา
นี่ก็โซนข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นแล้วฮะทีนี้ <laughs> เนี่ย บางทีไปในจุดที่เปิดเพลงดังมากไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอ
ที่ตัวเล็กที่เลยไม่โดน
้
หนูยังพันได้ก้มเลย
สะใจเลยตุ้มไป ร่มเย็นสบายโอ้ตอนนี้เริ่ม รู้สึกว่าเรือเริ่ม เร็วขึ้นนะครับ
เร็ว น้ำมันเชี่ยวแล้วเร็ว
นะฮะ โชคดีนะวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ นี่ฮะ พระอาทิตย์ก็มีแต่ก้อนเมฆ ปกคลุมนะฮะ ทำให้ ชิลเลย ถือว่าโชคดีวันนี้ ไปครับ ลองไปเรื่อยๆ สองข้างทางก็เล่นน้ำไปกินไปปาร์ตี้ไป รีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> สไลเดอร์ปุ๊บมา สะใจแบบนี้เลย ปุ๊บเอ้ย
แบบนี้ให้แก้เลย
น่าจะใกล้ฮาร์โมนีแล้ว แล้วแต่จะโชคดีโชคไม่ดีคนสไลเดอร์ปึ้งลงมาน้ำกระเด็นใส่นะครับ <laughs> โอ้ไหลไปเรื่อยๆอากาศเย็นสบายมากเลย ตามทางฮะ แฮปปี้เคยมาที่ฮาร์โมนีใช่ไหม
ใช่
มาตอนนั้นมันลงไม่ได้น้ำมันเชี่ยวเกิน
<laughs> นี่ครับ มารอบนั้นยังไม่ได้ ทำ YouTube เลยครับ <laughs> มาเที่ยวเฉยๆใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน ก็คืออย่างเงี้ยริมน้ำอย่างนี้ก็คือประมาณ 4,000 ต่อคืน พักได้กี่คนไม่รู้
หลังใหญ่นะ น่าจะได้ 4-5 คน
นะสองข้างทางก็เป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อนี่ของเดอะกระโจมที่เรา
เอาเหรอ ไหลไปเรื่อยๆต้นไม้ก็คอยลอดลงไปเรื่อยๆฮะไม่งั้นเดี๋ยวชนหัว
แต่เราไม่ได้มา
<laughs> รู้สึกเย็นสบายนะครับแล้วก็ปล่อยให้เรือมันไหลไปเรื่อยๆ นะครับก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับสัมผัสธรรมชาติสองข้างทาง ที่เต็มไปด้วยรีสอร์ทนะครับแล้วก็ต้นไม้ ที่อยู่ สองข้างทาง8 กิโล ชั่วโมงครึ่ง
จะได้เร็วขึ้นไง
unseen สุดๆไปเลย
พี่โดนไหม
หนูไม่โดน
โอ้เย็นสบายเลยครับ
ไม่โดนสักคน
ระวังนะครับ <laughs> ระวังนะครับ ระวังเรือชนนะครับ <laughs> ว้า
เอาอันนี้มี
ว่ายข้างเรือก็ได้ <laughs> แบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนึง
เอาตัวลงน้ำได้เหรอ
ไปน้ำขาวดิ
เอาตัวลงน้ำได้ ไปด้วย
ไหลไปเรื่อยๆฮะก็ไหลไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ ไม่มือแล้วอ่ะ
นี่ก็สไตล์เงียบๆฮะเบาๆมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ
มันใครกำลังจะโดนเลือด
ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะจันผา <laughs> ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็น่าสนใจนะ ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ สังเกตหลายทีแล้วที่แก่งกระจานเนี่ยต้นจันผาเยอะมากเลยนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆ คล้ายๆนิมมานนรดีเลยเนาะสไตล์ใช่ไหม ที่เสม็ดเนาะเจนุชชอบนิมมานนรดี ต้องกลับลำเรือแล้วฮะลมมันแรงครับ ใช้การลากแทนทีนี้ <laughs> ลมมันแรงไปพายยาก ลอดใต้ต้นไม้ครับ โอ้
ไม่
ตรงนี้ก็สวยครับ นี่ฮะห้องอยู่ตรงนี้เลย หน้าห้องก็ลงมาเล่นน้ำแบบนี้เลย โอ้น่าสนใจเนาะ
มันมาเก็บไหม
น่าจะสัก200-300 รีสอร์ทได้ไหม สองข้างทางนี่เต็มไปหมดเลยฮะแต่ลงมานี่นับไม่ถ้วนเลยครับ เยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับ อย่าไปโดนกิ่งไม้นะครับเดี๋ยวงานเข้า
เราก็จะลงพักอยู่
<laughs> น้ำเริ่มโฟลว์แล้วครับ ไหลแล้วยาวๆเลยทีนี้
แล้วมันจะเก็บ โอ้โหเงียบเลย
ครั้งแรกนะที่ได้มานั่งเรือยางล่องแก่งนี้เนาะ มาเที่ยวทั้งทีก็ ไปให้สุดครับ มาดูโฉมหน้าคนทำป๊อปคอร์นฮะ ตอนนี้ 300,000 กว่าวิวแล้วนะ <laughs> ครับเพื่อนมีโอกาสมาเที่ยวแก่งกระจานก็จัดให้สุดฮะ
ไม่สั่งแล้วเหรอ
ทั้งล่องแก่งนะครับ
โอ้ยไม่เราอยู่ไกล
เรือยางนะครับแล้วก็
จากฝั่งมากเลยอ่ะ
นั่งเรือชม รอบเขื่อนแก่งกระจานไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงอะไรมากมายเลยนะครับ คุ้มค่า กันมาเที่ยวทั้งทีก็
หนูจะพายกลับน้ำเลย
ไม่ใช่ว่าอยู่แค่รีสอร์ทอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็แบบนี้แหละ ก็ ไปให้สุด ทุกที่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาบ่อย <laughs> ไปครับลุยกันต่อ ก็ใกล้จะถึงปลายทางแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใกล้จะถึงขึ้นแล้วครับ
ด้านหน้านี้ นี่ฮะ อีกไม่ไกลเนาะ แฮปปี้อยากกลับไปเล่นสไลเดอร์แล้วครับ งองแง <laughs> เจนุชรู้สึกไงบ้าง โอเคไหม
เย็นสบาย
อืม
ชื่นดี
อืม
ดีแดดไม่ร้อน
อืม
ฝนจะตก
ไป นี่ครับโซนนี้ก็กางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีเต็นท์แบบอะไรนะ แบบ เหมือน feel เหมือนกางเต็นท์ใช่ไหมห้องน้ำในตัว ให้เลือกนะครับหรือจะเอามากางเองแบบนี้ก็ได้เนี่ย มาในสไตล์ครอบครัวนะครับ จะกางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ หรือไม่อยากเอาเต็นท์มาก็มีเต็นท์แบบ feel เต็นท์ <laughs> ให้เลือกโอ้โหข้างหน้าเยอะแยะเลยครับ เป็นเต็นท์แบบมีหลังคา <laughs> เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็กำลังฮิตแบบนี้นะครับนอนได้ feel ของเต็นท์นะครับ ฝนตกก็ไม่ต้อง เปียกมีอะไรมา ดังต่อแตะต่อแตะไม่กวนใจนะครับเวลานอน ก็ดีเหมือนกัน ดีอีกแบบ มีอ่างจากุชี่ ข้างเต็นท์เลยห้องน้ำก็แยก ของใครของมันนะครับ โอ้อันนี้ เจนุชน่าสนใจ
แต่คงเล่นทั้งวัน
ไป หลายแบบหลายสไตล์ฮะ ปกติแล้ววันธรรมดาไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะอะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นศุกร์
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์
ใช่
วันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละคนก็กลับละ
ใช่
ก็เป็นศุกร์กับเสาร์ ก็จะที่พักแต่ละที่ก็เต็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ นี่ฮะเดี๋ยวเลยโค้งนี้ไปก็เป็นจุดที่จะต้อง จอดเรือยางแล้วนะครับ แล้วมีคุณพี่เข้ามารับกลับไปที่ รีสอร์ทเรานะครับ ถึงปลายทางแล้วครับ นี่ฮะ อ้าวถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณน้องฟลุกมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องฟลุกมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหม
ก็ ถ้าว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวผม
ติดต่อน้องฟลุกได้เลยที่เบอร์โทร
ใช่ครับที่นี่แหละครับ นี่ในนี่ก็มีครับใช่ครับ
แก่งกระจาน เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ
ใช่ครับเบอร์นี้แหละครับ
โทรหาน้องฟลุกเดี๋ยวน้องฟลุกพามาเที่ยวนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บไป นั่งรถกลับนะฮะทีนี้ ไป ไป ต่อรถ กลับที่พักแล้วนะครับ มาเจอ คุณพี่เหมือนเดิมอยากจะมาเที่ยวสนุกแบบนี้ติดต่อที่คุณพี่ที่เบอร์
089 ครับ 913 4529 ครับ
โอเค สิ้นสุดแล้วนะครับ <laughs> เดินทางกลับที่พักนะฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป <laughs> สนุกสนานทั้งวันเลยเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ฝนตกแล้วฮะ เบาๆไปทีเนี้ย ไป